สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานเราร้อยวีหนึ่งนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าเพื่อให้ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนอย่างใดการลงทุนมีความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับ Ragnarok Landverse Ragnarok NFT นะ อันนี้เราก็จะพูดถึง การเปลี่ยน job 2 นะครับ job 2 ของอันนี้นะกล้องปกติเปลี่ยน job 2 ก็คือ job 40 นะ แต่ตรงนี้ก็ต้อง ให้ถึง ตามค่าพลังนะ gear scale ถามว่า gear scale คืออะไรก็คือถ้าเราไปกดที่หนังสือที่ดูค่าพลังเนี่ยมันก็จะบอกว่า gear scale เท่าไหร่เนี่ยแต่ว่าถ้า gear scale เนี่ย มันต้องถึง 5,000 นะทุกอาชีพต้องถึง 5,000 แต่ว่าถ้าเป็น hunter ต้อง 10,000 การที่เราจะทำ gear scale ให้ถึง 5,000 หรือ 10,000 เนี่ยก็คือหลักๆก็คือว่าเราต้องซื้อ อาวุธเลเวล3นะ gear scale ให้เป็น 5,000 นะ แล้วผมดูเปิด gear scale ให้ดู อันนี้ข้อมูลของ whitelist นะ พูดถึง gear scale ของเขานะ ว่าเป็นการคำนวณแต่ผมก็อ่านไม่ค่อยเข้าใจ แต่ว่าก็มีคนแนะนำว่าอาวุธ gear scale เนี่ยมันก็จะเป็น มันจะแบ่งอาวุธเป็น tier 1 tier 2 tier 3 tier 4 tier 5นะแต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันมีแค่3 tier นะ อันนี้ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจนะ แต่ผมจะแปะแต่ว่าการตีบวกอาจจะมีผลไหมอันนี้ก็ยังไม่ทราบนะแต่ว่าวิธีที่ง่ายที่สุดเดี๋ยว ก็จะให้ไปซื้ออาวุธเลเวล3ไว้นะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไอตัวนี้ไว้ให้ใต้คลิปนะไปอ่านกันดูนะ ผมก็จะงง อันนี้เนี่ยก็จะพูดถึง gear scale ให้ถึงแล้วก็วิธีเปลี่ยน job นะครับ ไปดูกัน อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่มาจากกลุ่มนะเขาพูดถึงวิธีเปลี่ยนอาชีพ job 2เรียกว่าคลาส1กันแล้วกันนะ เพราะว่าก็ขอบคุณเอา gear scale ให้ถึง 5,000 ก็พูดถึงว่าการเปลี่ยนอาชีพเนี่ย gear scale ต้องให้ถึง 5,000 gear scale ก็จะอยู่ตรงนี้นะเขาก็จะบอกว่านี้ตอนนี้ gear scale assassin ของผมโจรของผม job 42 ก็อยู่ที่ 1,200 1,250นะต้องขาดอีกประมาณสัก 3,800นะถึงจะถึงนะ ก็บอกว่าควรจะเล่นให้ถึง job 50 เลยนะ เป็นการควรจะซื้ออาวุธเลเวล3มาใส่แล้วเปลี่ยนอาชีพและ job 50เขาพูดคร่าวๆอย่างเงี้ยนะ ชั้นหนึ่งไม่ขึ้นแล้วก็มันแพงมากนะอาวุธบอกแพงมากซื้อ two hand sword ในร้านมาครับ แล้วใส่ตัวละครแค่นี้ก็เปลี่ยนได้แล้ว ก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าผมเป็น knight เนี่ยก็คือควรจะซื้อ two hand sword มาใส่คืออาวุธที่เป็นเลเวล3เพราะในที่อาวุธเนี่ยมันจะบอกว่าอาวุธเลเวล1เลเวล2เลเวล3นะถ้าผมเป็นโจรผมก็เป็นซื้อ Damascus มาใส่ Damascus เนี่ยมันเป็นความแรงที่105นะ คือถ้าเป็นธนูก็จะเป็นธนูเลเวล3นะผมไม่มั่นใจถ้าเป็น พระเนี่ยก็ต้องน่าจะเป็นกระบองเลเวล3ก็น่าจะพูดถึง gear scale คนก็ถาม gear scale คืออะไรอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยว แปะลิงก์ไว้ให้ละกันผูกคือพูดง่ายๆนะจับใจความถ้าจะเปลี่ยน job level 2ใช่ไหม ก็ต้องไปซื้ออาวุธเลเวล3มาใส่ให้ gear scale ถึง 5,000 นั่นเองนะครับแล้วนี้ก็ไปศึกษากันดูเรื่อง gear scale เรื่อง tier นะ อยากมากมายผมก็ไม่ค่อยรู้หรอก <laughs> ผมก็ดู อันนี้แหละข้อมูลเนี่ยที่ได้มาเนี่ยจะเป็นข้อมูลจากกลุ่มนะจะเป็นข้อมูลดีๆจากกลุ่มแล้วผมก็จะแปะลิงก์ที่เขาคุยไว้ให้ด้วยละกันนะ ที่เขาพูดถึง gear scale กันนะการเปลี่ยน job โอเคขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ ขายของกระเซ็นน้อยๆใต้คลิปวิดีโอนะ ก็จะมีลิงก์นะมีลิงก์อันนี้ BluePVN นะ ก็เป็นการทดลองใช้ก็ได้นะ เป็นเล่นเกมมุดไปต่างประเทศหรือเล่น RO l e n v e r หรือว่ามุดไปดูหนังที่เขาบล็อกกันเว็บจีนเกาหลีไปดู Netflix ได้นะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น True ID Creator นะผลงานของผมเข้าไปดูได้กดคนละ1คลิกเพื่อเป็นการสนับสนุนนะ แล้วใครอยากสมัคร True ID Creator หารายได้ก็สมัครได้เลยแล้วเป็นลิงก์และ Ragnarok Landverse ต่างๆ เข้าไปดูนะครับนะเดี๋ยวจะแปะพวก gear scale แล้วก็ลิงก์การเปลี่ยน job ให้ด้วยนะ แล้วก็ข้างล่างก็จะมี กระดานเทรดคริปโตนะ อันดับ1โลก Binance นะใครสมัครสมัครได้ OKX กระดานเทรดคริปโตอันดับ2โลก OKX เนี่ยโดดเทรดมาจีนดีสุดในโลกกูคอยเว็บต้นน้ำเปิดมา4ปีเกเดโอเว็บต้นน้ำเปิดมา10ปี L Bank ก็เปิดมา8ปี ก็สายเกม Roblox เกมสร้างรายได้โรลคอยแล้วก็บิตคอยมาเนี่ย ขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ไม่ชักชวนเรื่องการลงทุนอย่างใดการลงทุนความเสี่ยงใครจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆนะครับ เจอกันใหม่EP หน้านะครับ บ๊ายบาย